12 อาหารลับที่ช่วยให้เลือดไหลเวียนดี ขาแข็งแรง และลดอาการชาไม่เย็น มีดังนี้ ปลาแซลมอน อุดมด้วยกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดและป้องกันลิ่มเลือด ดาร์กช็อกโกแลต มีสารฟลาโวนอยด์ช่วยให้หลอดเลือดขยายตัว แตงโม มีกรดอะมิโน L-Citrulline ช่วยขยายหลอดเลือด องุ่น มีสารต้านอนุมูลอิสระ และน้ำมันเมล็ดองุ่น เสริมความแข็งแรงผนังหลอดเลือด ทับทิม กระตุ้นให้ผลิตไนตริกออกไซด์ช่วยให้หลอดเลือดขยาย เมล็ดบัว ช่วยขยายหลอดเลือดและบำรุงหัวใจ ดอกกะหล่ำ วิตามินซีสูง ช่วยบำรุงหลอดเลือดและกระตุ้นการไหลเวียนเลือด พริก สารแคปไซซิน ช่วยขยายหลอดเลือดและละลายลิ่มเลือด กระเทียม ลดคราบพลาคในหลอดเลือด ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น กระเจี๊ยบแดง ลดไขมันในเส้นเลือดและความดันโลหิต ขมิ้น ลดไขมันในหลอดเลือดและกระตุ้นการทำงานของหัวใจ ขิง ช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิตและลดคอเลสเตอรอล อาหารเหล่านี้ช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรงและเลือดไหลเวียนดี ส่งผลให้ขาไม่หนัก ชา และเท้าไม่เย็น ซึ่งสามารถนำมาประกอบอาหารได้ง่ายในชีวิตประจำวัน เช่น สลัดปลาทูน่ต้มขิง หรือชาขมิ้น และยังส่งผลดีต่อสุขภาพหัวใจด้วย